สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่องและเพจ Facebook FootballStation สถานีฟุตบอลทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะ สวัสดีเช้าวันที่สดใสนะฮะสำหรับแฟนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมนะฮะ เช้าวันพุธที่ สิบสาม มกราคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะ โอ้โห แหมนะ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปข่าวประเด็นสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวันนี้ที่ อยากจะมาพูดคุยก็จดเนื้อหาไว้แล้วนะ เกี่ยวกับ บอลไทยกันหน่อยไทยลีกทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ เกี่ยวกับ ผู้รักษาประตูมือกาวทีมชาติเวียดนามนะครับ อย่างดังวันลัมผู้รักษาประตูลูกครึ่งเวียดนาม รัสเซียนะฮะนะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยกันหน่อย ยังไงก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ FootballStation ด้วยนะฮะนะ แล้วก็ทาง Facebook ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ใครมีกลุ่มต่างๆก็ รบกวนแชร์กันเข้ากลุ่มไปด้วยนะฮะ นะ จะได้ เข้ามาดูกัน แล้วก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรทำก็เข้ามาช่อง FootballStation ได้ฮะ <laughs> FootballStation สถานีฟุตบอลนะครับ จะได้ มีอะไรมาดูกันนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ เกริ่นมายาวละ นาทีกว่าละ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็ เรื่องของดังวันลัมครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับ ก่อนหน้านี้ ดังวันลัมครับ ไม่ได้มาซ้อมกับ SCG เมืองทองเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์ครับ ประมาณถ้าผมตีไปก็ห้าวัน นะครับ ห้าวัน ก่อนที่จะมีเอเย่นต์เจ้าตัวนะครับ ส่วนตัวโพสต์ใน Instagram นะครับ Instagram ของเจ้าตัวแหละ คือเอเย่นต์ของดังวันลัมเนี่ยมีชื่อว่า อันเดรกรูชินครับผม อันเดรกรูชินนะ เอเย่นต์ส่วนตัวของดังวันลัม เขาได้ออกมาโพสต์ครับ ประมาณว่า ดังวันลัมเนี่ยยกเลิกสัญญากับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เนื่องจากครับฟังดีๆนะฮะ เมืองทองนะครับ ละเมิดข้อตกลง เรื่องของเงินเดือน สัญญาที่จะถูก ยกเลิกตามกฎฟีฟ่าสัญญาจะถูกสัญญาก็เลยจะถูก ยกเลิกตามกฎฟีฟ่านะครับผม อ่า แต่ คืออันเนี้ยผมก็ไม่ถ้าเรามาพูดแบบรายละเอียดขึ้นอีกนิดนะครับ คือผมก็ไปสอบถามมาอะไรแบบนี้จากคนที่เขารู้จริงๆนะครับเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเอาพูดตามตรงว่าเมืองทองก็ยังจ่าย ค่าค่าเงินเดือนอยู่นะครับแต่ ผมก็เขาใช้คำว่า แบบว่า ละเมิดข้อตกลงเรื่องเงินผมก็ไม่รู้ว่าละเมิดยังไงอะนะครับแต่ว่าเอาเบื้องต้นเนี่ยคือเมืองทองเนี่ย ต้องเล่าให้แฟนเมืองทองอย่างนี้ก่อนว่าเขายังจ่ายจ่ายเงินเดือน จ่ายตามสัญญาปกตินะครับแต่ ไม่รู้ว่าการที่ละเมิดเงินเดือนนี่คืออะไรคือ จ่ายน้อยลงเพราะไม่มาซ้อมหรือว่า อะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับแต่ เอาง่ายๆคือ เราต้อง บายบายดังวาลัมแล้วแหละครับผมว่าอย่างนั้นนะ จริงๆเราต้องควรจะต้อง บายบายดังวาลัมตาม ตามหัวข้อคลิปเลยครับ นะ เพราะว่าแหมก็ มันก็แตกหักกันแล้วเหรอครับพูดตามตรงเลย ระหว่างเมืองทองกับ ดังวาลัมนะ แล้วก็ขอขยายความนิดนึงนะครับในเรื่องของเมื่อวานครับมีสื่อเวียดนามนะครับสื่อหนึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยนะว่า เซเรโซโอซาก้าครับทีมของ เมสึดะ เจ วัน เจ ลีกเนี่ย เจ ลีก หนึ่งเนี่ยก็บรรลุข้อตกลงนะครับในการที่จะ ซื้อตัวดังวาลัม ด้วยค่าตัวเขาเปิดเผยค่าตัวเลยนะครับสามสิบเป็นเงินไทยเนี่ยสามสิบล้านบาท นะครับแหมก็ต้องรอติดตามกันนะแต่ที่แน่ๆครับ ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ให้ร้อยแล้วกันเพราะว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังวาลัมไม่ได้ไปต่อกับเมืองทองแล้วครับ ผมพูดอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็คงจะเป็นการ บายบายที่จากกันด้วยไม่ดีด้วย นะครับ ผมว่าการที่ที่เขาใช้คำว่าละเมิดข้อตกลงเรื่องเงินอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ดังวาลัมไม่ได้มาซ้อม ใครเป็นใครที่เป็น แฟน เอส ซี จี หรือว่าเป็นแฟน คลับของดังวาลัมของเมืองทองเนี่ยยังไงก็ บอกกับผมมา ใต้คลิปนี้ได้แล้วกันคอมเมนต์มาบอกได้ว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นยังไงนะครับแต่นี่ผมก็เล่าเท่าที่ผมรู้มาแล้วก็ได้ยินมาเหมือนกัน นะครับนะยังไงขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปจากช่อง FootballStation สายฟุตบอลนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ